สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งอยุธยานะครับ พิมพ์เศียรแหลมร่องลึกนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชี้ จุดจ่ายตังค์นะครับ นอกจากจุดจ่ายตังค์แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ความสวยสักนิดนึงนะครับ ว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ อีกองค์หนึ่งทำไมถึงถูกจังอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆเรามาดูพิมพ์ทรงกันก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าพิมพ์นี้นะทำไมผมถึงเรียกว่าพิมพ์เศียรแหลมร่องลึกนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าตรงเกตนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะแหลมนะครับ ทำไมร่องลึกนะครับ ลึกตรงไหนนะฮะเห็นปีกตรงนี้ไหมสมมุติว่าเหมือนว่า แขนอ่ะเห็นปีก ผมเรียกเหมือนเป็นปีกนะฮะเห็นไหมครับ ว่าส่วนนี้จะลึกนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะบานเห็นไหมฮะจะบาน แล้วตรงนี้จะลึกผมเลยเรียกว่าพิมพ์เศียรแหลมร่องลึกนะครับเพื่อนๆนะครับ จุดจ่ายตังของพิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นอกจากดูที่ผิวแล้วนะฮะ ผมก็จะชอบดูตรงในจุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จุดจ่ายตังนะครับ เพื่อนๆนะครับ จุดจ่ายตังผมก็อยู่ตรงนี้นะเม็ดนี้ นะครับ แล้วก็ ทำไมร่องถึงลึกนะฮะ นี่นะก็เหมือนว่า เป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ นะครับ แล้วก็ ทำไมองค์นี้ถึงแพงกว่าองค์อื่นๆนะครับ เพราะว่าความสวยเพื่อนๆเห็นไหมความสวยไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมหาไฟก่อนให้มันเสถียรนิดหนึ่ง เห็นไหมครับผมซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันแมทกันหมดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จากพวกริ้วพวกนี้นะฮะเห็นไหมครับ พวกความสวย สวยคม ผิวเขาได้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะเห็นไหมครับ ทุกส่วน ลงตัวหมดสวยนะครับ คม นะครับ เห็นไหมฮะทุกจุด องค์นี้ก็เลยมีค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผิวเขานะครับ ผิวตัวนี้นำไปใช้มานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับความสวย นะครับ นี่เนื้อดินนะครับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้นะฮะให้ดูเนื้อดิน นะครับ นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสวยจริงนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะผมพยายามหันแสงให้ดูนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าครบนะครับเพื่อนๆความสวยนะครับ และก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนิดหนึ่ง เตือนใจตัวเองนะครับ เวลาไปคัดซื้อองค์อื่นๆมานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะต้องแบบว่าเราเล่นพิมพ์ไหนเราก็ต้องคัดซื้อพิมพ์นั้นๆไปก่อนนะครับ สัก 7-8 องค์อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ใช่ว่ากระโดดไปซื้อพิมพ์อื่นๆกระโดดไปซื้อพิมพ์นี้พิมพ์นู้นพิมพ์นั้นนะครับ งั้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่ๆนะครับ ถ้าเราอยากได้งั่งแบบแท้ๆเราต้องซื้อเป็นพิมพ์ไปนะครับเพื่อนๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเราซื้อพิมพ์นี้เราก็ต้องซื้อพิมพ์นี้ไปเรื่อยๆสัก 2-3 ตนให้เก่งก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ๆไม่ใช่กระโดดไปซื้อพิมพ์มั่วๆไปงั้นบางทีเราอาจจะพลาดความผิดพลาดที่สูงนะครับเพื่อนๆเรามาเปรียบเทียบทำไมถึงแพงนะฮะ แล้วทำไมองค์นี้ถึงถูกเห็นไหมครับเพื่อนๆแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ตรงนี้ องค์นี้ทำไมถึงถูก องค์นี้ทำไมถึงแพงเพื่อนเห็นตรงกันไหมครับ ในจุดที่ ความสวยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับผมจะพูดถึงความสวยก่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นเป็นไงฮะ เป็นเส้นเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นไงบ้าง นะครับ หน้าตาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าความสวยเนี่ยตัวนี้ยังไม่สวยตัวนี้สวย เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมครับ ครับ แล้วตรงจุด นี้เขาก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนเห็นไหมครับตรงจุดจ่ายตังค์นะครับ แล้วจุดจ่ายตังค์ตรงนี้พิเศษสวยเห็นไหมครับตัวนี้ไม่ค่อยสวย นะครับร่องเขา ร่องเหมือนกันนะครับ มือเหมือนกัน เห็นไหมครับมือเหมือนกัน ทองเหลือง ไม่เหมือนกันนะครับมันก็ต้อง